คงไม่มีที่ไหนที่เหมือนบ้านเรา ไม่มีดินแดนใด
เร
ลิสา ใจเย็นก่อนนะ
ไอ้เล่ไอ้เล่กูคุยกับน้าเจนแล้วนุ้ย
เธอรู้เรื่องนี้มาก่อนแล้วใช่ไหม
คือ
เธอไม่คิดจะบอกเราเลยเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นลิสา ลิสา ฟังเราก่อนดิลิสา ลิสา
ไอ้เล่ คือกูพยายามแล้วนะเว้ย กูไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนี้อ่ะ ไอ้เล่มึงฟังกูก่อนดิ เฮ้ยทำไมชีวิตกูต้องเป็นอย่างนี้วะ
อย่าคิดมากเลย
โอ้ยนี่มันอะไรกันนะกันหนาวะเนี่ยนี่ลิสาเขาไปไหนของเขาวะ นี่ตามหาทุกที่ที่เขารู้จักแล้วเนี่ย
มึงใจเย็นก่อนนะเว้ยหลุยแล้วมึงค่อยๆคิดว่าคนที่เสียใจชอบไปที่ไหนกัน
ก็กูคิดไม่ออกอะ เฮ้ยแต่กูว่าลิสาป่านนี้โทรหาซัมเมอร์แล้วนะเว้ย
เร ลิสาอยู่ไหนเมื่อคืนเขาไม่ได้กลับบ้านที่คอนโดก็ไม่อยู่
ผมไม่เจอเขาเหมือนกันครับ
โกหก
จริงครับอาเจน
เธอเกี่ยวอะไรด้วย
เมื่อคืนนี้ลิสาหนีออกจากบ้านไปแล้วครับ
ว่ายังไงเนี่ย เธอทำอะไรลูกสาวฉัน
คือว่า ลิสาเนี่ยเขารู้เรื่องเราสองคนแล้วครับ เขาเห็นเราเมื่อคืนที่บ้านด้วยกันนะครับ
หุบปากเลยนะหลุย
เลเขาก็รู้แล้วครับ เขาเห็นเราเมื่อคืนก่อนด้วยครับ
หลุย เธอกลับไปก่อน ฉันมีเรื่องต้องคุยกับเรย์ ฉันบอกให้กลับ
กูไปก่อนนะเว้ย
เชิญ
เรื่องฉันกับหลุย
มันเป็นเรื่องส่วนตัวของคุณสองคน ผมไม่บอกใครหรอกครับ ตอนนี้ผมสนใจแค่ตามลิสากลับบ้านแค่นั้นแหละ
ฉันจะไปแจ้งความ ให้ตำรวจช่วยตามหา
แล้วถ้าเขาถามนะครับ ว่าทำไมลิสาหนีออกจากบ้าน คุณจะบอกพวกเขาว่ายังไงดีครับ
คราวก่อนที่เขาหนีไปเขาเกือบตายนะเร ถ้าเจอตัวคราวนี้ฉันจะกักตัวเขาไว้ เขาจะได้ไม่ทำร้ายตัวเองอีก นี่ฉันต้องโทรหาจิตแพทย์ของลิสาก่อน
เรื่องนี้ลิสาเขาไม่ผิดเลยนะครับ
และนี่เธอหาว่าฉันผิดงั้นเหรอ ฉันไม่เสียเวลามาทะเลาะกับเธอนะ ฉันจะไปตามหาลูกสาวฉัน
มาแล้วมาแล้วครัวซองจานสุดท้ายจ้าพี่พิมพ์เอากาแฟไหม
นี่ว่าแต่ไปหัดทำมาจากไหนอะ
ก็ หันมาจากหลายที่อ่ะแต่ก็ยังไม่เก่งหรอกพี่พิมพ์
ฝีมือขนาดนี้นี่สงสัยพี่ต้องลงทุนเปิดร้านเบเกอรี่ให้แล้ว
เปิดให้ก็โดนไล่ออกแย่นะสิกว่าทำเสร็จหมดนี่นะใช้เวลาตั้ง3 ชั่วโมงแน่
นี่มันอะไรกันนะพิมพ์ไม่ได้นะพิมพ์นี่ไม่ได้เลยนะ
อะไร
เอาต้องเอาขนมพวกเนี้ยที่ออกจากบ้านไปให้หมด
บ้าหรือไงคุณไม่สบายเหรอ
นี่มันอาหารเช้าผมนะครับพ่อเอาคืนมาเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ได้คุณย่ากำลังจะมา
คุณแม่จะมา
คุณย่าจะมาเหรอ เล เป็นไง
ไม่เจอเลย หาทุกที่แล้วเนี่ยโทรไปก็ปิดเครื่อง
เฮ้ยซัมเมอร์ก็บอกว่าหาไม่เจอเลยไม่รู้ลิสาอยู่ไหนเนี่ย
นึกไม่ออกอะ
นี่เฮ้ย เดี๋ยวพ่อกับแม่จะไปรับคุณย่าที่สนามบินจะไปด้วยกันไหม
ไม่ไปดีกว่าครับผมว่าผมรออยู่บ้านดีกว่านะ
คอยดูแลบ้านแล้วกัน พิมพ์เสร็จยังจ๊ะเร็ว
ค่ะเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเธอไปถึงสนามบินคุณย่าเห็นว่าเราไม่ได้มารับกลายเป็นว่าเห็นว่าเราเป็นคนไม่ตรงเวลาโอ้โหแย่เลยนี่
โอเค
นี่สองคนอยู่บ้านจัดให้ระเบียบเรียบร้อยคอยดูนะ
ได้
อะไรกันเนี่ยเด็กพวกนี้ อยู่บ้านกันยังไง
เราหูฝาดไปปะเนี่ย
โอ้ยประตูก็ไม่รู้จักจะล็อกฮะไม่กลัวขโมยขโจรมันมาปล้นเอาหรือไง สมัยนี้มันไว้ใจได้ซะที่ไหนเล่า
เอาแม่มาได้ยังไงครับเนี่ยผมกำลังจะไปรับแม่ที่สนามบินน่ะ
ถ้าอย่างนั้นแกก็คงจะไปรับฉันช้ามากทีเดียวแหละ
แม่ผมขอโทษครับ
ฉันล้อเล่น <laughs> นี่ พอดีวันนี้น่ะเครื่องบินมาถึงเร็ว แม่ก็เลยนั่งแท็กซี่มาเซอร์ไพรส์
อ๋อครับ
ไงลูกเซอร์ไพรส์ไหม
ครับ เซอร์ไพรส์มากเลยครับ
ไง พิมพ์ ยังสวยคลาสสิกไม่เปลี่ยนเลยนะเรา มา <laughs> แล้วนี่ก็หลานชายสุดที่รักของย่า
คุณย่าสวัสดีครับ
ไม่เคยโทรหาย่าเลยนะเราน่ะนะมัวแต่จีบสาวอยู่ละสิ มานี่ <laughs> เออ แล้วนี่ เลละสิใช่ไหม
ใช่ครับ สวัสดีนะครับ
ได้ยินเรื่องเรามานานนะ ก็เพิ่งจะมาเจอตัวจริงกันวันนี้แหละ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวของเรานะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ปกตินะคุณย่าถ้ามองตาใครเนี่ยคนนั้นตายได้เลยนะรู้ป่ะ
ไม่น่าล่ะทุกคนถึงกลัวใช่ป่ะ
เฮ้ยแต่ฉันไม่ได้กลัวนะคุณย่าเนี่ยรักฉันจะตายไปแต่ว่าถ้าพูดถึงแม่ฉันเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยหน้ายังไม่อยากจะมองเลยเพราะว่าแม่ฉันเป็นลูกคุณหนูไงแต่ว่าเมื่อกี้เห็นไหมมีกอดกันด้วยโหนี่งงเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ซัน ฉันเข้าใจแล้วเว้ย ฉันขอคิดเรื่องลิสาก่อนได้ปะ
ไอ้อาร์ตไง ก็ไม่แน่เขาอาจจะไปอยู่กับไอ้อาร์ตก็ได้คิดว่าไง
ฉันโทรไปถามมันแล้วเว้ยอาร์ตย้ายไปอยู่อเมริกาแล้วไปบำบัดโรคจิตของมันอะ
โอ้ย เฮ้ย แต่ว่าฉันเคยอ่านในอินเทอร์เน็ตนะเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยเวลาที่เขางอนมักจะหนีไปที่ที่ไม่มีใครตามเจอ ยกเว้นคนที่เธอรัก ไงคิดว่าไง
ฉันว่าฉันรู้แล้วว่ะ
ฮะ
ว่าลิสาไปอยู่ไหน
แล้วนี่ คิดจะออกไปเล่ร่อนที่ไหนอีกหรือเปล่าเนี่ย
ยังคิดอยู่เลยค่ะ แล้วพี่ธนาว่าไงคะ
โอ้ย พี่ตัดสินใจแทนแพทไม่ได้หรอก แต่ถ้าเป็นพี่นะ ยังไง บ้านก็เป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุด
แพทก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันค่ะ ถ้าอยู่บ้าน เราก็จะได้เจอกันบ่อยๆด้วยใช่ไหมคะ
แพท พี่ว่า เราอย่าทำอย่างนี้เลยดีกว่า
ทำไมล่ะคะ พี่ธนาไม่ชอบแพทหรอ
พี่ไม่ได้รังเกียจแพทแล้วนะแต่ว่า พี่ว่ามันเร็วไป
หรือว่า พี่ธนายังห่วงเรื่องพี่เจนอยู่
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเจน
แล้วเกี่ยวกับใคร อย่าบอกนะคะว่าพี่ธนายังมีเยื่อใยให้กับพี่พิมพ์อยู่
มันไม่ใช่อย่างนั้น
แล้วพี่ธนามาช่วยแพทที่บาร์นั้นทำไม
พี่เป็นห่วงแพท แต่แพทต้องเข้าใจนะว่าพิมพ์ก็เป็นเพื่อนคนเดียวที่พี่เหลืออยู่ตอนนี้สลันเองเขาก็ช่วยพี่มาตั้งหลายเรื่องแล้วอะแล้วสองคนนั้นก็จะคิดยังไงอะที่แบบ พ่อม่ายลูกติดอย่างพี่มาแอบคบน้องสาวเขาอะ
จริงๆพี่ธนาพูดคำว่ารังเกียจแค่คำเดียวแพทก็เก็ตแล้วล่ะค่ะ
แพทเดี๋ยวก่อนสิ
ไง กว่าจะมาได้
พอนึกถึงเธอได้ก็รีบโทรมาเลย นี่ลิสาเป็นไงบ้าง
ก็ดูมีความสุขดีอะ แต่ถ้าเห็นว่าเธอมาก็ไม่แน่
เราไม่คิดเลยว่าเขาจะมาที่นี่
เราก็แปลกใจเหมือนกับเธอแหละ
แต่เธอน่าจะโทรบอกแล้วนะ
ก็ ลิสาเขาขอเราไว้ว่าไม่ให้บอกเธอ แต่เธอโทรมาหาเราเองอะ เราก็เลยต้องพูด
ตอนนี้แม่เขาเป็นห่วงมากเลย บอกไว้แจ้งตำรวจด้วย เราเลยต้องรีบมาพาเขากลับไปเนี่ยก่อนจะเป็นเรื่องใหญ่
ใครมาทิชา มัน
เตอร์ใจเย็น
จะขโมยมาเหรอ
เปล่าเขามาหาลิสาพี่เตอร์ใจเย็นๆพี่เตอร์หยุดเขามาหาลิสา
มึงรีบทำธุระมึงให้เสร็จเลยนะแล้วมึงกลับไปเลยมึงทำงานกูพังอะไรอ่ะมึงตายแน่
มีงานอะไรกันเหรอ
งานมั่นอะ ของเรากับพี่เตอร์
ถ้าจะมาตามเรากลับบ้านอะลืมไปได้เลยนะเราไม่กลับ
เลิกทำแบบนี้เหอะลิสา ทุกคนเขารอเธออยู่นะ
ใคร หลุยหรือว่าแม่เรา
สองคนนั้นเขาจบกันแล้ว
ใช่ เขาจบแต่สำหรับเรามันไม่จบ ภาพสองคนนั้นมันยังติดตาเราอยู่เลย
แล้วเธอจะเอายังไงล่ะ เธออยู่ที่ไปตลอดไม่ได้หรอกนะ
ทำไมจะไม่ได้ตอนนี้ห้องนอนของพี่ชายทิชาว่างอยู่เขาจะให้เราพักที่นั่นก่อนแล้วเราก็จะหางานทำแถวนี้
ทำงาน และโรงเรียนนะ
ก็ช่างมันดิ
ลิสา แม่เธอจะแจ้งความนะ แล้วถ้าตำรวจมาที่นี่คนบ้านนี้เดือดร้อนเพราะเธอแน่
เราจะให้เราทำยังไง เรากลับไปที่นั่นไม่ได้แล้ว
ถ้าเธอไม่กลับ เราก็ไม่กลับ
งั้นเธอก็คงไม่ได้กลับ
เธอทำอะไรเนี่ย
ก็ไปจากที่นี่สิ
จะไปไหน
ไม่รู้ ว่าจะไปไหนไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่ด้วยซ้ำอ่ะรู้ตัวว่ากลับบ้านไม่ได้
เธอจะหนีไปตลอดไม่ได้นะลิสา
แล้วใครให้มาตามล่ะก็กลับไปสิ
ลิสา คนอื่นเป็นห่วงขนาดไหนรู้บ้างหรือเปล่า
ก็เพราะไม่อยากให้คนอื่นต้องเป็นห่วงไงก็เลยต้องไป
เราไม่ให้เธอไป
หลบไป
ไม่ให้เธอไป
เล่ ไม่ต้องมายุ่งกับเราได้ไหมเล่ ไป เรากลับไปที่นั่นไม่ได้จริงๆ
ไม่เป็นไรนะ เราเข้าใจ ยังไงเธอก็มีเรานะลิสา